วันนี้ มากินมะม่วงนะผู้ชมนั่งลงนั่งลง นี่นะผู้ชมมะม่วงนะครับ อันนี้มันออกใหม่ผู้ชมมันออกใหม่นะ
ด้วยไงก็มาเคาะ
ลูกก็ใหญ่ผู้ชม
โอ้ย
ลูกใหญ่ผู้ชมดู นะครับ
ดูหนังครับ ดูหนัง
นี่นะครับผู้ชม นี่มากินกับน้องถ้วยเหมือนเดิมผู้ชม
ขอเปรี้ยว
ไม่ได้เจอนานผู้ชม นี่ผู้ชม
ไม่มีน้ำจิ้มแต่แซ่บครับ
ตอนนี้ไม่มี อุปกรณ์มาถ่าย ไม่มีอุปกรณ์มากินด้วยครับ เปรี้ยวมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครับ ยังไม่ได้กินข้าวครับ มากินมะม่วงแล้วนะครับ
อยากรู้ไหมผมถ่ายที่ไหน ไปดูเอาใน YouTube ช่องปิศนาแจ็ค
ครับ กินไปเรื่อยมันจะเริ่มหวานครับ เริ่มหวานนะ มะม่วงเขียวเสวยนะครับผู้ชม
อร่อยครับ
มันเก็บมา3ลูกนะครับกินกับน้องแบบ เหลือลูกเดียวครับ บรรยากาศก็ฝน ดินๆนะชม คืนนี้ฝนก็ตกนะชม วันก็ตกแรงมากชม จนน้ำเกือบท่วมนะชม บ้านคุณผู้ชมตกกันหรือเปล่าครับ บรรยากาศมันก็ไม่มีแดดครับ อากาศดีมากๆครับ โอ้ลองกินยังไม่หมดเลย เปรี้ยวก็ทนเปรี้ยวได้ครับ กินเปรี้ยวเยอะมันก็ไม่ค่อยดีนิดหนึ่งครับ อะไร
เปรี้ยว
คืออะไรเอาแบบนี้ค่ะ
ครับ
นะ
อร่อยครับ
อร่อย
1 2 3 4 5
โอ้ เจ็บ
5ครับ นี่ประมาณเปรี้ยว5พอ
ห้าพอ ห้าเลย ถ้ามีพริกเกลือก็จะอร่อยกว่านี้อีกครับ แต่นี่ไม่มีครับกินเปล่าๆนะ
ก็อร่อยอยู่
ครับ
แซ่บอยู่
ครับผมเนี่ย มีเสียงรบกวนนิดหนึ่งครับขออภัยนะครับ เสียงเข้ามารบกวนนิดหนึ่งครับ อ่ะ ยอดเลย
อืม พี่จะบอกส้มบอกมันนะ อย่าบอกส้มบอกมันนะเดี๋ยวกูด่า
เอาเดี๋ยว
เอาบอกมึงเจ้าอย่าบอกส้มบอกมันนะ
เป็นยัง
เดี๋ยวของกูด่า
พูด ใหญ่ ฮะ
เอาเรื่องนี้ให้ก่อน
โอ้
นะ เป็นแผลเจ้าเป็นแผล
ม่วง อะไรวะ ยังไง
อืมอืม
น่ะเลือดนั่นน่ะ ผู้ชมเห็นเลยหรือเปล่า ตัวของม่วงไม่ มันขูด น้องเหมือนเลย หนูกินชาเลยวะ
อืม
ลูกหนึ่งยังไม่หมดนะสมยังเหลือนะ มีที่สองคน
ไปเอาโทรศัพท์เจ้าวะ เออ
เงียบ
ดูนะ หาอย่าง
เดี๋ยวผมบอก
ฮะ
เพิ่ม
พิมพ์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เราพิมพ์รหัส โทรศัพท์ก่อนครับ
มาเลย
เดี๋ยวผมเปิดช่องให้เร็ว
ตรงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยดีนิดหนึ่งครับ ว่า บรรยากาศด้านหลังเนี่ยก็ อาจจะไม่แสงส่องเข้ามานิดหนึ่ง ขออภัยผู้ชม ก็วันนี้ก็มากินกับน้องสองคนก็ อากาศก็ดีนะครับสมวันนี้ก็อากาศก็เย็นไม่มีแดดนะผู้ชม ฝนก็ตกเป็นบางวันนะบางวันก็ไม่ตกนะผู้ชม น้องถ่ายรูป อันนี้ก็บ้านๆนะครับ อยู่บ้านเราครับ
อยู่บ้านๆครับ
เชื่อไหมครับจริงไหม
แล้ว
นี่ก็เริ่มเหลือแกนแล้วครับ
ก็
ไอ้มันมะม่วงมันออกใหม่สม ก็ ทีแล้วมันก็ออกไปแต่มันก็หมดไปสม
อร่อยเลยว่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ชีวิตนั้นนะ
โลกแล้ว
ผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
โลกเสย
เอาไหม
หมอทาง
เอาไหมหนึ่ง
ครับ
เฮ้ยได้
ได้เสียมา โอเคนะ
อะไรครับ
ก็อันนี้ก็จะกินว่างๆจนเวลาไม่มีนะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็จะจัด เมนูต่างๆให้ผู้ชมได้ดูกัน แต่ช่วงนี้มันหายากผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีมะนาวออกนะผู้ชมมะนาวนะครับ มะเม่าผู้ชมมะเม่านะ มะเม่าก็ยังไม่ได้จัดเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะจัดนะผู้ชมจัดมาลองกันนะผู้ชม
ลองไก่
ลองดูกันนะผู้ชมไม่ใช่ลองกันนะผู้ชมลองดูกันนะผู้ชม
แล้วผมจะไปกินมาม่ามื้ออื่น เจอกันนะพี่เบ
พรุ่งนี้ก็วันจันทร์เนาะหยุดนะผู้ชม วันนี้ก็วันอาทิตย์นะผู้ชม โรงเรียนก็น่าจะหยุดประมาณ3วันหรือเปล่า3วันนะครับ
โรงเรียนคนอื่นหยุดกี่วันครับ แต่โรงเรียน
ให้น้องพูดกันครับ
ผมหยุด3 วัน แล้วมื้ออื่นก็หยุด มื้ออื่นก็หยุดแล้วมื้ออื่นก็หยุดหยุดหลายวันอยู่ครับ
หลายวัน หยุดกี่วันบ้าง
โรงเรียนผมครับ
บางคลิปผมก็ไม่ได้พูดให้ผมได้ฟังกันเนาะ คลิปนี้ก็จะมีพูดให้ฟังนะ จะทำคลิปอะไรแต่ละวันมันก็หายากนะ น่าจะวันพรุ่งนี้หรือเปล่ากินมะเม่าสม
เห็นปะ
ไม่เอา อากาศวันนี้ก็ เย็นสบายนะครับผม น่านอนเล่นมาก โอเคสามีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้พาคุณผู้ชมมากินมะม่วงนะครับ เขียวเสวยสม ก็ประมาณ3ลูกสมก็กินไป2ลูกเนาะก็เหลือลูกหนึ่งสม
ครับ
ก็เจอกันคลิปหน้าครับสมสามีก็ ครับ
สวัสดีครับ